แต่งกระโดดเหล่าจะถือจังหวะบ่เอาเอาซิงเกิลบ้างได้เริ่มเริ่มเริ่ม
อย่าอย่าอย่า
ขอบก่อนขอบคุณนั่น แฟนๆ
อย่าอย่าอย่า
ที่มาอุดหนุนหัวกะทินะ
อย่าเลย
ลองเบิ่ง ละสิบนิ้วขอขับก้มฝากเสียงส่งลอยลม
อืม
จากหัวกะทิร้านตัดผม ขอขอบคุณทุกท่านที่มาอุ้มซอยสู่ และผู้เคยเห็นผู้เคยหู
อืมตบมือเนี่ย
ผู้เคยอยู่ในวงการ ขอให้ท่าน มีความสุขสำราญพวกไฟพานอย่ามาไกล
ชี้นิ้วแล้วเนี่ย
หัวกะทิ ยังรอคอยรับใส่ ละบางเทื่อตัดผมไป บ่ถึกใจยับเฝ้าว่า แล้วโอกาสนี้มือข้างหน้าจังมา แก่ดอกถือรุ่น
มาเขาท่าเสือ
และปีเก่าผ่านไปจนว่าปีไม่วุ่น มาซอยหนุนให้คือเก่า หัวกะทิ ยังรอรับพวกเจ้าบ่มีเศร้าดอกเก่าสี แล้วโอกาสดีในมือนี้จังได้โอทางเสียง เป็นสังเนียงเสียงลำให้จื้อจำเออเอยเด้อเอาไว้ และฝากถึงแฟนทั้งไกลไกล สิบแปดปีผ่านไป ให้จำได้คือเก่า หัวกะทิ ร้านตัดผม เด้อหมู่เจ้า ให้มาเขา แม่นซอยนุ่นและขอขอบคุณเออเออ เออ โอ้ย
เศร้าตัดผมเศร้าตัดผมไปเป็นหมอลำได้แล้ว
ละนา ละนา อ้าวขอให้แฟนมาอุดหนุนหัวกะทิมีความสุขหลายๆเด้อ